สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้มีรถไถฟอร์ดเพาเดียวนะครับ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หกหกหนึ่งศูนย์ เพาเดียวรุ่นสามนะครับ ได้มาจากจังหวัดพัทลุงครับผม นะฮะ เป็นตัวแท้ตัวเต็มครับเอกสารทะเบียนพร้อมนะฮะยางนี่สภาพสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์ติดรถจะเป็น ดันหน้า ซี เอ็ม ที นะครับ พันเจ็ด ซี เอ็ม ที ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเฮดอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะครับรุ่นสามรุ่นสามดูแบบนี้ครับ รุ่นสามนี้ก็จะเป็นปั๊มเฮดแบบนี้ครับผมปั๊มเฮด เสื้อลายปั๊มเฮดแบบนี้นะฮะปั๊ม ปั๊มเชื้อเพลิงครับเรียกเรียกปั๊มท่อดีโตฮะท่อดีจะใหญ่นะครับ นี่ครับผมหัวฉีดเตี้ยนี่ฮะ หัวฉีดเตี้ยตัวเครื่องแห้งแกรกเลยนะครับดูครับไม่รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะ เพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ล้างทำความสะอาดครับผม ฝาซีเป็นแองโก ออกจากแองโกไทยมานะฮะคันนี้ นะครับ นี่ครับ ก็ระบบ ท่อนท้ายก็มีรั่วซึมบ้างตรงนี้นิดหน่อยนะครับตรงที่นิ้วชี้นะฮะเป็นวาล์ว control ลูกยาง control อาจจะรั่วซึมบ้างนิดหน่อยนะครับอย่างอื่นก็ปกติดี นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ เอฟ บี ครับ เห็นไหมฮะ มองมาดูด้านในเห็นเกียร์ เอฟ บี นู่นนะครับผมตรงนิ้วชี้นู่นนะฮะเห็นไหมฮะ เอฟ บี นะครับ นี่ครับ กองไฮดรอลิกอยู่ใต้ท้องนะครับ แบบนี้ฮะ ครับ ดูสภาพยางนะฮะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางแท้ครับผม ยางหลังเป็นยี่ห้อซูเปอร์สโตนครับ ยางหน้าเป็นไฟโตนครับผม พวงมาลัยโรเตอร์ครับนี่ฮะพวงมาลัยโรเตอร์จะเป็นแบบนี้ครับไม่มี คันชักคันส่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับ ดูหน้าใบมีดครับหน้าใบมีดยังสวยอยู่ฮะ เดี๋ยวนี้เราจะทดสอบการประสิทธิภาพการใช้งานให้ชมกันนะครับผมเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ นะเอาไปทำใช้งานได้เลยครับสภาพเดิมๆแบบนี้ครับ นะหรือจะให้ทำสีทำสันก็ได้ครับ นะฮะเราทางเราสามารถทำให้ได้หมดครับผม หนึ่งศูนย์นี้นะฮะจะมีวาล์วแพ็คแพ็ควาล์วสมองกุดอยู่ด้านบนนะครับ คันนี้ไม่มีแตกมีร้าวตรงไหนนะครับเท่าที่ดูนะฮะ พันเจ็ดนี่ใบเต็มเลยครับยี่ห้อ ซี เอ็ม ที ข้อสิบครึ่ง สภาพสวย เดี๋ยวช่างป้อมลองติดเครื่องเช็ค พี โอ ที่ทำงานได้ไหม ชุดล้อหลังแห้งครับไม่รั่วนะฮะ โอ้ พี โอ ทำงานได้นะครับผม อ่าดูทำงานได้ครับ ครับผม อ่ายกยกให้เลย ครับ นี่ก่อนทดสอบนะครับผมก่อนที่จะทำงานนะฮะเรายกให้เลยให้ดูก่อนครับ หมุนพวงมาลัยหมุนหมุนพวงมาลัยดิหมุนหมุนพวงมาลัย ดูฮะพวงมาลัยเบาครับ พวงมาลัยเบาดีเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวชมช่างป้อมเราทดสอบรถกันดูนะฮะ สถานที่ทดสอบก็ยัง มีน้ำขังบ้างนะครับผมไม่ทราบไปลงได้หรือไม่นะฮะ เสร็จเรียบร้อย เครื่องดีนะครับ ติดนะครับผมเรียบร้อย มาเลยมาหกสี่มาหกหกสี่ขับไปนู้น
ฮะ หกสี่อะได้
หกสี่เข้ามา เดี๋ยว เอาหกสี่มาดันกับหลังครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ระหว่างรอรถนะฮะรอรถมาดันขึ้นนะครับ ดู สภาพโดยรวมก่อนนะฮะ เครื่องนี้ไม่มีไอระบายเลยนะฮะ ปั๊มก็ยังแรงดีอยู่ครับสู้ดิเด้งปึ๊ดๆเลยครับ ให้มาให้มาให้มาเรียกฟังแนวนี้ แล้วบักมับ ตาขับหรือเปล่านู่นตาขึ้นขึ้นนี้ ตาขึ้นขึ้นนี้เขาเกียร์ถอยอะเกียร์ถอย ครับ สนุกสนุกยามเย็นครับช่างของเรานะฮะขับรถมาให้ติดซะงั้น <laughs> ครับผม พื้นที่ยังยังแฉะอยู่นะฮะ ผ่านแล้ว
ขึ้นมาชิวๆเลยเนาะ มาแบบไม่มีอะไรเลย
โอ้ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า
แรงจริง
ฮะ แน่นอนไหม
แรงจริงอันนี้
<laughs> ครับแรงจริงแรงจริง ให้ให้เดินหน้าเข้ามาโลบอกให้เดินหน้าเข้ามา
ต้อม อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วมามาลงเนี่ยเดี๋ยวมาลงช่องนี้ เปลี่ยนช่องใหม่ นะครับ ตามตามเราเข้าเราเข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอยปล่อยคาร์ดดิถูกเข้าเกียร์
เกียร์เกียร์หน่อย
เกียร์ถอย
เกียร์ถอยปล่อยคลัตช์ เข้าเกียร์ถอยปล่อยคลัตช์
ลองปล่อยคาร์ดดูล้อหมุนล้อล้อเขาถูกเกียร์ไหม ช่างเรายังไม่ค่อยขับชำนาญนะฮะ เราทดสอบก่อนนะครับ ลองลองเกียร์ถอยดิ เข้าเกียร์ถอยปล่อยคลัตช์ดูดิ เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งด้วย ป่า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 ถูกต้อง แล้วลงไปเคลียร์พื้นที่ให้ช่างป้อมหน่อย ดูนะครับ ดูนะฮะเครื่องแห้งๆเลยครับผม
เอาบนลูกนะ กดกลางไว้เลย เอาเกียร์ธรรมดานะไม่ต้องใส่โล ใช้เกียร์ไฮ
เข้าเกียร์ถอยเกียร์ถอย
สโลไม่ต้องสโล ยาวไว้นะ
ตามตามครับ ตามปั๊บปั๊บ ดึงดีกว่ามั้ง ก็พอ ดึงดึงดึง ดึง สลิงสลิงสลิง เอารถมาทำคลิป รับรับดูนี่ดูนี่ เรียบร้อยครับผมเจอโฟวินเข้าไป นะฮะ ครับผมขึ้นเรียบร้อยครับ อ่าครับผมนะฮะ เอ่อจะพูดยังไงดี ทดสอบไม่ได้นะครับ ทดสอบการทำงานนะฮะทดสอบ ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับพื้นที่แฉะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ น้ำขึ้นเลยครับ เก็บไปเลยถ้าไปหกสี่นี่เนี่ยคงจะติดยาวเลยครับ นะครับ แต่ถ้าที่ดูก็โอเคนะครับ เครื่องดี ไฮดรอลิกดีนะฮะเกียร์ปกติพวงมาลัยเบาครับผมสำหรับรถคันนี้เราขายอยู่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ นะฮะ ไปหกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามนะฮะ ยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ติดรถ ตามภาพที่เห็นเนี่ยฮะ หน้า ซี หลัง ซี นะครับผมนะครับ นะครับฝาโปรเป็น ไอ ดี โตเฉียดเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์นะฮะ เต็มคันครับแท้
พอ
ฮะ
พอแล้วว่าดันนี่
พอแล้ว เฮ้ยดันหินหน่อยดันหินกองเลยนะ ไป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 ดันหินหน่อย ครับเดี๋ยวดันหินหลังบ้านครับผมนะฮะ
เดี๋ยว จะวิ่งสะบัดดินก่อน
มาต่อ อ่าครับครับผมเดี๋ยว ชมกันต่อนะฮะ ดันหินเคลียร์พื้นที่ สักนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นอู่ใหม่นะฮะของเรานะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาซ่อมรถหลังบ้านนะครับ นี่เป็นบริเวณหลังบ้านนะฮะ
ใส่ดินใส่ดิน
ทำงานคล่องตัวเลยนะครับผมรถรถเพลาเดียวเนี่ยฮะ นะครับ นี่นะฮะถ้าถ้าสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ สามแสนแปดหมื่นบาทครับ หกหกหนึ่งศูนย์ รุ่นสามเพาเดียวนะครับคันนี้ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ